ดูนี่สิ ทำไมมันแข็งได้ ไม่ได้แช่ตู้เย็นแปลกเนาะ หรือว่าเขาใส่มอลิฟลิฟ วิเศษหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่นะ ฉันเห็นเขาทำอย่างนี้ ฉันเห็นแม่เขาทำอย่างนี้แสบแสบเด้อแสบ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 
จากที่เพื่อนๆเกิดการสงสัยว่า เอ๊ะทำไมมันแข็งได้ มันจะเหมือนเวลาที่เราอยู่ เหมือนใครเคยดูการ์ตูนชนเผ่าเอสกิโมที่บ้านแข็งไหมใครเคยดูยกเพื่อนใครเคยเห็นอ่ะอันนั้นก็จะมีแบบเป็นตกปลา แล้วก็แบบมีน้ำที่เป็นน้ำแข็งเลยนะคะก็คือ
พัดลมยังไม่มีควัน
แข็งเฉยๆจะสิโอ้
ปิดฝาทำยังไง
หมุนทีนี้หมุนหมุนช่วยกันเขย่าเขย่าเออมันจะแข็งไหมเอามาเสียบเร็วๆช่วยกันเสียบแข็งไหมสังเกตด้วยนะว่ามันจะแข็งไหมเพื่อนก็เขย่าแล้วตอนนี้
ปกติไปซื้อกินนานไหมถ้าหมุนนานไหม ก่อนเออ
เปิดดูซิ
เปิดดูสิ
อ่า
อ้าวไม้ยังขยับได้เลย
ไม่มีอะไรเลย
แสดงว่ามันยังไม่แข็ง
ผู้เขย่าผู้เสียบเป็นไม่ผู้เสีย
มันมีอย่างเลยเหรอ
รัวมาเบิดเนี่ย
เนี่ยเขาต้องไปทำอะไรนะ
เออไปลงหมดเลย
<laughs>
สองเอาหัวใหญ่ตักใหญ่เออ
พอแล้วมั้งเอาน้ำมาเทใส่ทีนี้
กดเลยลูก
เทเจ้าเลย แต่ไปล้างมือใส่ไม่เหมือนอาหารอินเดียนะไม่ล้างมือใส่
โอเคเอาลงไปทีนี้
นั่งลงนั่งลง
พร้อมยาบอลจับ ฟังกันนะ
อ่ะเขย่าให้แห้งเขย่า
เอามาเติมก่อนนะเดี๋ยว คุณจะน้ำอีก ถ้าแม่นนั่น ถ้าแม่นบัวลอยคือสีเข้ม แป้งที่ขาวๆสั่งเองอ่ะ จะต้องใส่
เปลี่ยนกันเขย่าไหมล่ะผู้หญิงออกมาผู้ชายเข้าไป นี่ ผู้หญิงออก เอาเขย่าเขย่า
อย่าเยื่นอย่าเยื่น
โอ้ยแตกแล้วเห็นไหมอ้าวน้ำ
อ่า
ไม่กล้าดึงกดมันเป็นอย่างเงี้ย
เออลองกินดู
เฮ้ยดึงออกมา
เออ
ดึงออกมา
เออกินแบบนี้แหละมันจะได้ละลายง่าย โอ้มีหลายสีจังเลย มีน้ำอะไรบ้างคะ
น้ำส้ม น้ำโออิชิ น้ำเขียว น้ำแดง
มีอีกไหม
มีครับ
มีอะไรเพิ่มอีกคะ
นมจืด น้ำบูฮาวายค่ะ
แล้วแต่ละคนชอบน้ำอะไรคะ
ผมชอบน้ำเขียวครับ หนูชอบน้ำแดงค่ะ ผมชอบน้ำบลูฮาวายครับ ผมชอบน้ำโออิชิครับ
บันทึกการทดลองไอติมหลอดครั้งที่หนึ่งใส่อะไรลงไปในถังคะ
น้ำแข็งค่ะ
ใส่เยอะแค่ไหน
ใส่น้ำแข็งจนเต็มถังค่ะ
ใส่น้ำแข็งเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
แล้วก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ
ใส่น้ำ
เทน้ำหวานลงไปในหลอดแล้วเสียบไม้ค่ะ
เสียบไม้ เสียบไม้เสร็จทำอะไรต่อกับหลอดน้ำหวานคะ
เสียบลงไปในถังค่ะ
เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
หมุน
หมุนนานเท่าไหร่
5 นาทียังไม่แข็งแต่น้ำในหลอดเย็น
อ้าวคิดว่าทำไมล่ะทำไมมันไม่แข็งอะคะ
เพราะว่าไม่ได้ใส่เกลือ
บันทึกการทดลองครั้งที่สองค่ะ ใส่อะไรลงไปบ้างคะ
ชั้นที่หนึ่งเป็นน้ำแข็ง
ชั้นที่สองเป็นเกลือ
ชั้นที่สามเป็นน้ำแข็ง ชั้นที่สี่เป็นน้ำเปล่า
พอเติมทั้งสี่ชั้นหมดแล้วก็หมุน
หมุนกี่นาทีคะ
5 นาทีครับ
ผลเป็นยังไงคะ
แข็ง
ไอติมแข็ง เสร็จแล้วอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ การทดลองครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองต่างกันยังไงคะ
ครั้งที่หนึ่งใส่น้ำแข็งและน้ำเปล่า ครั้งที่สอง แต่ว่าใส่เกลือลงไป ถุงใหญ่ๆ
อ้าวใส่เกลือลงไปด้วยแล้วผลการทดลองครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเป็นยังไงคะ
ครั้งที่หนึ่งไอติมมันไม่แข็ง ครั้งที่สองไอติมมันแข็ง
แล้วพวกเราคิดว่าอะไรเอ่ยที่ทำให้ไอติมหลอดมันแข็งคะ
เกลือครับ
จากความรู้ที่เราได้ทำกิจกรรมเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงคะ
เราสามารถเอาไปฝึกทำไอติมกินหน้าร้อนได้ค่ะ
เอาไอติมไปโรงทานค่ะ เกลือกับน้ำแข็งสามารถทำให้น้ำแข็งได้ค่ะ เอาไอติมไปขายค่ะ